ขี้เข็บสวิตพี่น้อง ขี้เข็บ ขี้เข็บ ขี้เข็บก็คือตะขาบนั่นล่ะ ไต่รวยรวยอยู่มันออกมาจากเห็ด สาวตุ้มล้างเห็ดมันก็เลย สิเฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้จับมันออกไปปล่อยซั้นบ่ โอ้ย มีฮอดขี้เข็บแหม ลงไปในท่อเอาเองเจ้าโลดไป เพราะว่า สาวตุ้มก็คันแม่นจับก็ต้องใส่ถุงมือเนาะ ก็ย้านมันตอดเนาะ ตอดหั้นก็สิปวดอยู่เดะ คันมีพิษหลายก็สิเป็นลายต่างอยู่เดะเนาะ ขี้เข็บพี่น้อง เธอก็ปีนกระแตบกระแตบ อันนี้คืออ่างล้างจาน สาวตุ้มเอาเห็ดมาล้าง แต่ว่าก็ อั่น ไล่ขี้ดินขี้ดอนออกเนาะ ขี้ดินอะยะจั่งซี้ก็คือขี้ดินจากเห็ดนั่นล่ะพี่น้อง เห็ดสาวตุ้มก็ได้สามตะกร้าน้อย คอนขาคอนแกงมันออกแล้ว ขี้เข็บสวิตนี่ล่ะพี่น้อง ขี้เข็บ เด้อ สาวตุ้มสิจับเธอออกไปทางนอก เธอก็สิพยายามปีนหนีไปไสบุ เธอก็โดนน้ำบัดนี้ ถูกน้ำก็สิเปียกขาเปียกแกงเธอติ นั่นล่ะพี่น้องขี้เข็บ โตส่ำเห็นนั่นล่ะ ตอดปวดอยู่เดะเนาะ นี่เดะ เธอก็สิฟังภาษาไทยออกบ่ฮึ ภาษาอีสานออกบ่ฮึ นี่ล่ะขี้เข็บ ภาษาฝรั่งเศสเขาเอิ้นมีนปัดว่าซั้น อือ ขี้เข็บฝรั่งพี่น้อง สาวตุ้มก็สิจำใจ เอาถุงมือมาใส่แล้วก็สิโยนเธอออกไปทางนอกล่ะเบิ่งทรง เนาะพี่น้อง เธอมื่น เธอย่างขึ้นบ่ได้ เธอมื่นตลาดตั้ง <laughs> มื่นตลาดตั้ง มื่นตลาดตั้ง สิเบิดแรงอยู่บ่จักจักหน่อย เพราะว่าอลูมิเนียมมันก็ มันก็มื่นเนาะ เธอก็ปีนขึ้นบ่ได้เนาะ ปีนกระแตบกระแตบเนาะ นั่นล่ะพี่น้องเนาะ ขี้เข็บ ขี้เข็บแมงงอด ผู้ใดลี้อยู่ในกล่องในลังดีดีระวังมันสิเข้ามาตอดเด้อนี่เด้อ นี่ล่ะ แอบแอบล่ะ มีโตนี่ล่ะแมงงอดขี้เข็บ อันนี้คือขี้เข็บบ่แม่นแมงงอด <laughs> ตอด เจ็บญ้อนอยู่ได้สาวตุ้มว่า